รายการค้าในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ 2559 ขายเชื่อรถเข็นเด็กและคาร์ซีทคันละ 30,000 บาทจำนวน 1 คัน ให้กับบริษัทเบบี้เบสจำกัด ออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI 0002/00001 นะคะ เราจะทำการคีย์ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะคะของข้อมูลของ 0002 ก่อนนะคะ เราจะไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ คลิกที่ Workflow ค่ะ ไปที่เซรั่ม Master File นะคะ แล้วก็เพิ่มแก้ไขผังบัญชีค่ะ แล้วก็ไปกดเพิ่มนะคะ เพื่อเพิ่มรายการเข้าไปนะคะ รหัสบัญชีนะคะ เราจะใส่ 10130305 นะคะ ชื่อบัญชีนะคะ ลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ ลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ จะอยู่ในหมวดสินทรัพย์นะคะ ให้เรากด F10 บันทึกเลยค่ะ รายการที่ 2 นะคะ ใส่รหัสบัญชีนะคะ 41105 นะคะ ชื่อบัญชีนะคะ ขายเชื่อประเทศจีนนะคะ ขายเชื่อประเทศจีนนะคะ จะอยู่ในหมวดรายได้นะคะ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็ออกได้เลยนะคะ ค่ะเราก็จะมาดูนะคะว่าของรายการที่เราเพิ่มเข้าไปนะคะว่าอยู่ตรงไหนนะคะ นี่นะคะรายการที่ 2 นะคะ ขายเชื่อประ เทศจีนนะคะรหัส 41105 นะคะ เราจะไปหา ลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ นี่นะคะลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ออกเลยค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะเราจะไปที่ระบบบัญชีนะคะ ไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะคลิกที่ Workflow ค่ะ ไปที่ เซรั่มมาสเตอร์ไฟล์นะคะ แล้วก็ไปคลิกที่กำหนดหน้าที่ของบัญชีแยกตามสภาพ แยกตาม สภาวะกรณ์นะคะ แยกตามสภาวะกรณ์สภาวะการ ค่ะเราจะทำการเพิ่มเข้าไปนะคะ จะกดเพิ่มค่ะ ชื่อที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะคะ รหัสสภาวะการนะคะเราจะใส่04นะคะ ชื่อสภาวะการนะคะเราจะใส่ขายเชื่อประเทศจีนค่ะ ค่ะเราจะไปทำการ ค้นหานะคะ ให้เรากดที่ F8 เพื่อค้นหานะคะ เราจะระบุหน้าที่บัญชีนะคะให้เราใส่ ลูกค้า ลูกหนี้นะคะ ค่ะก็จะอยู่หัวลูกหนี้การค้านะคะ แล้วก็ จะทำการเพิ่ม รหัสตรงลูกหนี้การค้าเข้าไปนะคะ เราจะใส่รหัส 101305 นะคะ ต่อไป Enter นะคะ ก็จะขึ้นลูกค้าประเทศจีนมาให้เรานะคะ ค่ะต่อ รายการ ต่อไปนะคะเราจะ กดที่ F8 ค้นหานะคะ เราจะพิมพ์ว่า ขายเชื่อนะคะ แล้วก็กดที่โอเคนะคะ จะขึ้นมาขายชื่อให้เราแล้วนะคะเราจะใส่ตรงรหัสบัญชีนะคะ รหัสบัญชีนะคะคือ 41105 นะคะ หาชื่อบัญชีนะคะขายเชื่อประเทศจีนนะคะ เราจะทำการค้นหารายการที่3นะคะ ภาษีขายนะคะกดที่ F8 ค้นหาค่ะ ภาษีขาย กดที่โอเคนะคะ เราจะใส่รหัสบัญชีนะคะตรงด้านหลังของภาษีขายนะคะ ภาษีขายนะคะเราจะใส่ 201104นะคะ ก็จะขึ้นภาษีขายมาให้เรานะคะ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากด F10 นะคะบันทึก ค่ะทำการบันทึกเสร็จแล้วนะคะก็ให้เรา ออกจาก หน้านี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการ เพิ่มเลขเอกสารที่จะใช้งานนะคะ เราจะไปที่ ระบบขายและระบบสินค้านะคะ เราจะคลิกที่ Workflow ค่ะ เราจะไปที่ Serial Master File นะคะ เราจะไปเลือกที่ A ขีดเพิ่มและแก้ไขเลขเอกสารและการเชื่อมโยงในระบบขายนะคะ ประเภทเอกสารนะคะ เราใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ ประเภทเอกสารที่เราจะเลือกนะคะคือ SI นะคะ ในส่วนของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้นะคะ เรากดเลือกค่ะเราก็กด Continue เราจะทำการเชื่อมเข้าไปนะคะ พอไปกดที่ F3 เพิ่ม รหัส ราคาปริ้นเอกสารนะคะเราจะใส่ 0002 นะคะ ชื่อนะคะคือขายเชือกประเทศจีนค่ะ แล้วเราก็จะ enter ลงไปตรง ลงบัญชีที่สมุดรายวันนะคะ เราจะใส่ จุดแล้ว enter นะคะ เราจะเลือก SD นะคะ สมุดรายวันขายเชือกนะคะ สภาวะการลงบัญชีนะคะเราใส่ 04 นะคะ หน้า 2 และหน้า 3 เราไม่ต้องบันทึกนะคะ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วเราก็กด F10 บันทึก แล้วก็ F10 ออกได้เลยค่ะ นี้เราก็ทำการเพิ่มเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเป็นการ ลงบันทึกบัญชีนะคะ เราจะไปที่ระบบขายนะคะ ระบบขายและรับส่งสินค้า เราจะไปคลิกที่ Workflow นะคะ แล้วก็จะไปที่ Invoice สินค้านะคะ เราจะเลือก 1.2 ขายเชื่อค่ะ เลขเอกสารนะคะ 0001 ขายเชื่อสินค้านะคะ เรากดโอเคค่ะ เราจะทำการเพิ่มนะคะ เรากด F3 เพิ่มค่ะ เราจะไปใส่ ตรงวันที่ เอกสารนะคะ วันที่เอกสารคือวันที่ 01 วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 59 นะคะ รหัสลูกค้าเราจะใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ ลูกค้าของเรานะคะคือบริษัท Baby Bed จำกัดนะคะ C-02 นะคะ ให้เรากดเลือกนะคะ เราจะ Enter นะคะลงมาที่ ชื่อสินค้าด้านล่างนะคะ ตรงรหัสนะคะเราใส่จุดแล้วก็ Enter สินค้าที่เราจะขายนะคะคือ รถเข็นเด็กนะคะซีทนะคะ E-02 นะคะเราเลือกค่ะ จำนวนที่เราจะขายนะคะคือ1คันนะคะ เราใส่1 Enter โปรแกรมก็จะ บันทึกให้เราอัตโนมัตินะคะมูลค่าสินค้านะคะคือ 30,000 บาทนะคะ เมื่อเราคีย์ข้อมูลเสร็จแล้วนะคะเราก็ กด F10 บันทึกนะคะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีให้เราอัตโนมัตินะคะ รายการในวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ 2559 นะคะ บัญชีด้านเดบิตนะคะลูกหนี้การค้า 32,100 บาท ด้านเครดิตนะคะขายเชื่อ 30,000 บาท และภาษีขาย 2,100 บาทนะคะ ยอดรวม 32,100 บาทนะคะเรากด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าเราจะพิมพ์หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการพิมพ์ก็ให้เรากด No นะคะ แล้วก็กด Escape ออกได้เลยนะคะถ้าเกิดเราไม่ต้องการบันทึกอีก ค่ะนี่ก็จะเป็นรายการที่เราบันทึกนะคะของวันที่ 2 มกราคมนะคะ ของวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ 59 นะคะ เราไม่บันทึกต่อเราก็ Escape ออกเลยค่ะ รายการค้านะคะในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 59 นะคะเราก็บันทึกเสร็จแล้วนะคะ